อ่า เมืองตัวรถจักหน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว การทำงานของ ฟิวส์รถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ เป็นการ รีวิวหรือเป็นการ แชร์ประสบการณ์ หรือว่าจะเป็นการ แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ การทำงานของ ระบบฟิวส์ของรถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ มือนี้สินำเสนอแบบ ละเอียด ที่ยิบเลยนะครับ ละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ เชิญครับ ครับ พี่น้องครับเข้ามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับกองฟิวนะครับนี่กองฟิวนะครับมันจะอยู่ ใกล้ๆกับคาดนะครับนี่ครับ นี่คาดนะครับ นะนี่กองฟิวนะครับ เข้ามาเบิ่งกันเลยครับนี่ ตัวนี้นะครับฟิวตัวแรกนะครับนี่ ฟิวตัวแรก สิบห้าแอมป์ คำว่า hazard hazard เนี่ยหมายถึง ไฟสัญญาณเตือนนะครับ สัญญาณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือสัญญาณไฟฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่สอง work light นะครับ ฟิว สิบแอมป์นะครับตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นไฟ ไฟส่องสว่างนะครับ ไฟส่องสว่าง ไฟหน้ารถนะครับไฟส่องสว่างหน้ารถนะครับ ไฟตารถนั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวนี้ สิบแอมป์นะครับ นี่ครับอาจจะเป็นไฟหน้าปัดนะครับ นะครับ ฟิวหน้าปัดนะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นไฟหน้าปัดก็จะติดนะครับฟิวตัวนี้นะ นะครับต่อมา ไฟสิบห้าแอมป์นะครับ headlight headlight horn นะครับ นะครับตัวนี้ฟิวตัวนี้นะครับ headlight horn ฟิวสิบห้าแอมป์นะครับก็เป็นแต่นั่นเองนะครับ แต่รถนั่นเองนะครับ นะ ตัวต่อมา ไฟห้าแอมป์ ฟิวส์ห้าแอมป์นะครับ key stop นะครับตัวนี้นะ ฟิวส์ห้าแอมป์ key stop ก็คือ อ่า สตาร์ทบ่ได้นะครับ ตัวดับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ นะ key stop ก็คือ ดับเครื่องยนต์หรือสตาร์ทบ่ได้นั่นเองนะครับ นะครับ ตัวต่อไป นี่ครับ โกเลมนะครับ โกเลม ก็คือ ไฟฟิว ฟิว ตัวนี้จะเป็นไฟเผาหัวนะครับ ฟิวไฟเผาหัวนะครับ ถ้าฟิวตัวนี้ขาดก็จะ เผาหัวบ่ได้นะครับ นะครับ ตัวต่อมา starter relay ก็คือ สตาร์ทเครื่องนั่นเองนะครับ ถ้าฟิวตัวนี้ขาด สิสตาร์ทเครื่องบ่ติดนะครับ นะครับ วิธีใช้งาน การใช้งานเขาต้อง ฟิวทุกตัวนี่ ต้องอย่าให้มันขาดนะครับ ตัวใดขาดก็ต้อง เช็คเบิ้งว่าตัวใดขาดก็ต้องเอามาเปลี่ยน ให้มันครบทุกตัวนะครับ จึงค่อยสิใช้งานได้ สมบูรณ์เต็มที่นะครับ วิธีเช็คเบิ้งฟิวตัวไหน ขาดหรือบ่ขาด มีวิธีนะครับ เอามือกดตัวใต้นี่นะครับ นะ กดตัวใต้นี่ก็ดึงออกมาเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับฟิวนะครับ ฟิวทั้งหมดมันจะมี เจ็ดตัวนะครับแถวนี้ห้าตัวนะ แถวนี้อีกสองตัวนะครับ นะ วิธีใส่งานก็คือดึงตัวนี้ออกมานะครับ นี่ครับ เช็คลองเบิ้งนะครับ คีบนะครับนี่คีบออกมานะครับ คีบฟิวเราก็ดึงออกมานะครับ มือบีบให้แน่นเราก็ดึงออกมาสินะครับนี่ครับ วิธีเอาออกมาเช็ค นะครับ มันจะมีขดลวดอยู่ทั้งในนี่นะครับ นะครับ ขดลวดคัน เส้นลวดอยู่ในนี่ถ้าขาด นะครับถ้าเส้นลวดขาดก็ หาตัวใหม่มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้าเส้นลวดต่อกันเยอะนั่นก็ ถือว่า บ่ขาดนะครับ ถ้าเส้นลวด ขาดออกจากกัน ก็ถือว่าขาดแล้วนะครับ นะ ที่เที่ยวเขาก็ ไม่ยากนะครับ สุกเข้าไปนะครับ มันพอเขาพอจำก็เอามือคมเข้าไปให้มันจำนะครับนี่ครับ นะ อันนี้ก็เอาไว้คือเก่านะครับ นี่ครับเสียบไว้คือเก่านะครับ วิธี ย่ามปิดก็ อันนี้กอเขากอทั้งใต้แล้วก็ นี่คมเข้าไปเรื่อยนะครับนะ มันมีผักอยู่กอ เอานี่กอตัวใต้แล้วก็ คมเข้าไปเรื่อย นะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยซ้ำนี่ก็อยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ